สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จารเจียง Channel มาอยู่ที่วัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 18 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ เป็นวันอุปสมบทของ คุณหน่อมศิวกรธาพรศรีนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์นะครับบวชนะครับ เวลา 13 นาฬิกาตรง ที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ได้มาจำวัดอยู่ที่วัดเพื่อมาปฏิบัติธรรมนะครับ ก่อนที่จะเข้าพิธีบวช มาปฏิบัติธรรมท่อง บทสวดต่างๆ เพื่อเข้าพิธีบวชนะครับ อุปสมบทนะครับ วันนี้ก็ มี การตรวจนะครับ ตรวจสิ่งของนะครับ เครื่องอัฐบริขารต่างๆนะครับ ให้ครบ พระอาจารย์ก็มาดูแลเป็นพระพี่เลี้ยงนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะเป็นเรื่องของการปลงผม และพิธีการกราบลาอุปสมบท นะครับ ติดตามชมบรรยากาศได้เลยครับ
บัดนี้พร้อมแล้วได้มาบวช เหมือนกับพวกเรา เราก็ถือเอาโอกาสอันดีงามนี้ บวชเพื่อเป็นการ อุทิศ ส่วนกุศลต่างๆคุณงามความดีทั้งหลาย มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ โดยเฉพาะคุณแม่ดังที่ว่า ส่วนคุณพ่อบางท่านบางคนเคยผ่านการบรรพชา หรืออุปสมบทมาบ้าง หรือไม่เคยก็ยังมีโอกาส ถ้ามีความพร้อมด้วยเหตุ บุญทั้งหลาย ที่ลูกได้บรรพชา และอุปสมบทในวันนี้ ขอให้พ่อกับแม่ จงเป็นผู้มีอายุยืน มีสุขภาพร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรง บูชา บิดามารดาผู้มีพระคุณ ผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้เป็นพระพรหม เป็นเทพยดา ท่านมักจะพูดคำบางคำทุกวันหรือบ่อยๆ เห็นไหมความรักของพ่อแม่ แม่เป็นผู้หญิงคนเดียวในโลก ที่คุยกับเราเป็นคนแรกในชีวิต ผู้หญิงคนเดียวในโลกที่เราจะคุยกับท่านได้ ทุกเวลา โดยที่เราไม่ต้องสรรหาคำพูดหวานๆใดๆ ผู้หญิงคนเดียวในโลกที่โทรคุยกับเรา ฟังเราพูดประโยคเดิมๆ โดยไม่รู้สึกเบื่อ ผู้หญิงคนเดียวในโลกที่รักและห่วงใยเรา วิชา ไม่มีค่าวิชา ไม่เลือกเวลาที่จะสอน เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ไม่มีกิเลสสำหรับลูก เป็นบ่อบุญอันประเสริฐของลูก ที่ลูกจะพึงใส่ใจ เป็นยอดนักเสียสละ ไม่มีอะไรที่แม่จะเฝ้าหวง หากสิ่งนั้นเป็นความดี แม่พร้อมจะพลีให้ แม่นั้นเป็นทั้งพรหม ทั้งแพทย์ ทั้งเพื่อนของลูก ลิขิตของลูก มีเพื่อนอื่นหมื่นแสน ไม่เหมือนแม่ เป็นเพื่อนแท้แม่เกล้าเฝ้าอุปถัมภ์ เป็นทั้งแม่เพื่อนครูอยู่ประจำ ทุกเช้าค่ำรักหวงดังดวงใจ ให้กำเนิดเกิดกายสายโลหิต แม่ไม่คิดนายรักพลิกผลักไส เป็นแม่พระแม่เรือน แม่เพื่อนใจ แม่เป็นเหมือนดวงฤทัย ดังในธรรม ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่ง กว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่ สะอาดเหนือกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่ มีไว้เพื่อลูกเอ๋ย นั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่า ดอกไม้ให้คุณพ่อหนึ่งชุด แม่หนึ่งชุด กราบเท้าคุณพ่อ3 ครั้ง กราบเท้าคุณแม่3 ครั้ง กราบที่ตักคุณแม่ด้วย คุณแม่จะได้ ให้กำลังใจ กราบที่ตักคุณพ่อด้วย คุณพ่อก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ เราอดทนฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติ ในขณะที่เรา ที่ตัก ก็อนุโมทนาให้ศีลให้พรลูกหลาน ด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาที่ดี ในการ บรรพชาอุปสมบท เห็นแล้วก็ ลุกยืน เดินไปยกมือไหว้ ญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายที่มาร่วมงานพวกเรา ไปบัว
อาจารย์ครับผมเล่นไม่เป็นนะ
เสร็จแล้วก็ไปชำระให้สะอาด
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งให้หลวงตา
ล้างให้ สบู่ออก แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดนาค เป็นชุดนาคแล้วก็เหมือนเป็นนาคมีศีลโดยอัตโนมัติ โดยเฉพาะศีลแปด ศีลไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ก็ต้องอยู่ในอาการสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อย
ไปตรงไทยอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่
เพราะว่าเรา
เอาออกก่อนออกก่อน
เป็นผู้เตรียมตัวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์
เครื่องอาจารย์ผมเล่นเป็น
นี่กล้องแล้ว
อ๋อ
ต้องฝึกกิริยามารยาท
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งให้
เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้นะ
ทุกๆการเคลื่อนไหว ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เรียกว่ากิริยา ต้องอยู่ เมื่อบวชแล้วเป็นพระก็ต้องรู้ว่าเราอยู่ในสถานะ ของความเป็นพระอยู่ในเพศของบรรพชิต
มันมีแต่คนสูงนั่นแหละถึงจะได้มุมนี้
เพศของนักบวช ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป
ต้องถ่ายแบบมุมโดรน
ตามปกติ จะคิดจะทำจะพูดอะไรก็ได้
โดรนกำลังลงนะครับ
มาอยู่วัดแล้วก็ต้องอดทน เพื่อให้เกิด เป็นนิสัยอันดีงาม นิสัยก็คือ ถือเอาไปใช้ ให้เป็นธรรมชาติ ให้เป็นปกติ ควบคู่ไปกับสติสัมปชัญญะ ในบรรดาทรัพย์สินสมบัติต่างๆของคุณ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศในการปลงผม นะครับเพื่อ เป็นนาคนะครับ นาคหน่อมศิวกร นะครับก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทในช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงวันนี้นะครับ ก็มีพิธี กราบลานะครับ กราบลา พ่อแม่นะครับ ท่านพระอาจารย์ทางวัดป่าดาราภิรมย์ก็ได้ดำเนินการนะครับ มีพิธี นะครับกราบลา ผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับแล้วค่อยมีการพิธี ตัดผมหรือว่าปลงผมนะครับ แล้วก็มาโกนหัวนะครับ โกนหัวออกทั้งหมด นะครับพร้อมทั้งโกนคิ้วโกนหนวดนะแล้วก็ไปชำระล้าง ทำความสะอาดอาบน้ำ นะครับแล้วก็แต่งชุดนาค นะแต่งชุดนาค ในวันนี้มี ผู้อุปสมบทอยู่4คนนะครับ จะบวชวันนี้4องค์พร้อมกันนะครับที่ อุปสมบทวัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีพิธีบวชด้วยกันอยู่4รูปนะครับ4องค์หนึ่งในนั้นก็ เป็นพระบวชเป็นพระหน่อมศิวกรนะครับ ซึ่งก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจมีสมาธิมาพักที่วัดป่าดาราภิรมย์ 3 วันล่วงหน้าแล้วนะครับ 3 วันล่วงหน้านะ หลังจากที่โกนผมเสร็จนะครับ ก็จะเข้าไปชำระล้างร่างกายนะครับ ชำระล้างร่างกายครับ แล้วก็แต่งเป็นนาคนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ มีญาติพี่น้องนะครับ มาจากโน่นทางภาคอีสานนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เต็มเลยครับ <laughs> มีมาเยอะมากนะครับ เต็มนะครับ มาเต็มเลยนะครับ เพราะว่าลูกชายจารเจียง Channel นะครับ ก็เป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็มีเพื่อนฝูงนะครับ มีเพื่อนของพระหน่อมเองนะครับ อันนี้ก็มีพวกญาติๆ พี่ป้าน้าอานะครับ มา อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศที่หลังจากแต่งชุดเรียบร้อยแล้ว แต่งชุดนาคเรียบร้อย แล้วก็พร้อมที่จะเข้าพิธีบวช เตรียมบวชนะครับ เตรียมอุปสมบทในช่วงบ่ายโมง หรือว่า 13:00 น. นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศซึ่งเตรียมการบวชเป็นนาคก่อนนะครับ โดยมีหลวงพ่อวัดถ้ำแกบด้วยนะครับ ที่มาขลิบผมให้ลูกหลานนะครับ มีครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้แบบเยอะมากนะฮะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านมาร่วมงานบวชหน่อมศิวกร ธรรมศรีนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญ สาธุ สาธุ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจารเจียง Channel ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ